อาชีพตัวแทนในยุคนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตไปได้ด้วย แล้วได้ท่องเที่ยวไปด้วยหาเงินได้ด้วย คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาหาหมอค่ะ เนื่องจากหกล้มแล้วมือมันเจ็บเนี่ยก็ยังไม่หายก็มาให้หมอตรวจซ้ำนะคะว่าเอ๊ะมีกระดูกหักมีอะไรเอ็นหักเอ็นฉีกอะไรหรือเปล่าทำไมมันไม่หายบวมเป็นอาทิตย์แล้วมันยังบวมอยู่แล้วก็ยังแบบใช้มือไม่ได้นะคะ ก็มาตรวจนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป กินอาหารที่ตลาดนัดนะคะ อยู่บ้านโป่งเนี่ยสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือ ตลาดนัดค่ะ มาทุกวันเลยยิ่งช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ค่ะ มีถึงวันที่ 5 มกราเลยค่ะเจ้าก็ปั่นจักรยานมาทุกวันมีแต่ของกินอร่อย แล้วมันเป็นแบบเหมือนยุคโบราณอะเหมือนงานวัดอะแต่ว่ามันเป็น บ้านเมืองที่แบบ เจริญอะเจริญแต่ว่ามันไม่ได้วุ่นวายพลุกพล่านเหมือนกรุงเทพไง ไปไหนมาไหนก็ง่ายเนี่ยข้าเจ้าก็ปั่นจักรยานมาที่โรงพยาบาลเนี่ย 4-5 โลมั้งประมาณสัก 5-6 โลอะ 5-6 โลก็ค่อยๆปั่นจักรยานมา ก็ประมาณ 10-20 นาทีก็ปั่นมาถึงแล้วเพราะมันปั่นจักรยานตามตอกซอกซอยได้ไงคะมาแล้วก็ เดี๋ยวก็ปั่นจักรยานไปกินอาหารที่ตลาดนะแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะที่ปูพงศิษฐ์อย่างนี้มารีฮวนน่าอย่างนี้บัตรแค่120 บาทเองถูกจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นความสุขของการที่ได้มาใช้ชีวิตบ้านโป่ง ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเนี่ยข้าเจ้าอยู่ที่อเมริกา น่าจะกำลังอยู่ที่มิสซิสซิปปีเพราะว่าเป็นแหล่งที่บ่อนการพนันเนาะไปนอนอยู่ที่ การบ่อนตรงรัฐมิสซิสซิปปีไปเป่าขลุ่ยเล่นอะไรในนั้นนะคะ แล้วก็ไปเคาน์ดาวน์ที่ มิสซิสซิปปีเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่อยากไปไหนแล้วนะคะ อยู่บ้านโป่งมีความสุขมากเลย มันก็โชคดีว่า ในวัยบั้นปลายชีวิตเนี่ย เป็นวัยที่เราอยากจะใช้ชีวิตชิลๆแล้วอะ มันเป็นวัย แล้วโชคดีว่าตัวเองอิ่มแล้วไง ไปกินไปเที่ยวไปท่องโลกจนอิ่มตัวละเนื่องจากอาชีพตัวแทนประกันชีวิตอะ ตอบโจทย์เนาะไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการวันหนึ่งมันก็เบื่อแล้ว พอวันที่เราเบื่อเนี่ยมันเป็นวัยที่เราอายุเยอะแล้ว มันก็ไม่ต้องเหนื่อยในการหาเงินมากมายไงเพราะว่าในวัยที่เราอายุเหลือ มากเนี่ย เราก็สนุกกับการกินการเที่ยว แต่เรามีแรงหาเงินไงคะหาเงินมาบำรุงบำเรอตัวเองแต่ในวัยเนี้ยแรงในการออกหาเงินหรือพลังในการหาเงินของเรามันเริ่มแบบถดถอย แต่ก็โชคดีค่ะ เราไม่อยากจะเที่ยวไม่อยากจะไปไหนแล้ว เสื้อผ้าก็เพื่อนให้มาฟรี เพื่อน น้ำหนักตัวเพิ่มใส่ไม่ได้ก็ยกให้เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าด้วย รถยนต์ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้แค่จักรยาน แล้วก็อาหารแพงๆ อาหารหรูๆก็กินแล้วก็เฉยๆ แล้วที่พักและโรงแรมแพงๆ เป็นแสนๆ ก็ไปซื้อในวัยที่เรายังหาเงินได้อยู่ เราก็ไปซื้อในวัยนี้เราไม่อยากไปละนอนที่ไหนก็ได้ กินอาหารตลาดนัดอร่อยกว่าภัตตาคาร ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นเหมือนในวัยที่เรายังอยากอยู่เนาะเหมือนกิเลสมันได้เติมเต็มมันอิ่มแล้วอะมันก็เป็นความโชคดีไงในวัยเนี้ยเราไม่ต้องหาเงินเยอะแล้ว แล้วก็เราก็ใช้เงินน้อยด้วยนะคะ มีความสุขมากแล้วก็ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย เพราะว่ามันมีระบบออนไลน์ให้ทำให้ต้นทุนธุรกิจถูกลงนะ เนี่ยก็จะมีมือถือเนี่ยแล้วก็ฟังความรู้ไปด้วย เพราะว่าสิ่งสำคัญของการที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตอะสมองคุณอะจะต้องมีความรู้ เพราะเราเจอคนหลากหลาย การที่เรามีความรู้ดูฉลาด ดูมีภูมิเนี่ยมันทำให้คนเขาอยากคุยกับเรา แล้วดูเรามีกึ๋นไงเพราะว่าอย่าง ข้าเจ้าจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนอะเราก็ต้องเลือกว่าเอ๊ะตัวแทนคนนั้นดีหรือเปล่าฉลาดหรือเปล่ามีไหวพริบหรือเปล่ามีความรู้หรือเปล่าช่วยเหลือเราได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าบริการหลังการขายเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็มาหาหมอเสร็จก็ มานั่งทำงานอยู่สนามหญ้าของโรงพยาบาลเซนคามิโลเนี่ย นี่ค่ะก็เขามีที่ให้นั่งเนี่ยมานั่งทำงานแล้วก็เดี๋ยวมืดก็ค่อยไปกินที่ตลาดนัดนะคะ